แล้วนะคะหายจากอาการป่วยทั้งหมดที่ปกติเคยแบบต้องไปหาหมอเดือนละครั้งที่จะต้องแบบฉีดยาเลยอาการหนักอะไรอย่างนั้นเลยนะคะตอนนี้ไม่ได้ไปหาหมอมาสี่ปีแล้วนะคะอ่าแล้วเวลาบางทีนะบางทีที่เรา พอแบบเราเดินทางเยอะอย่างเงี้ยเราก็เริ่มรู้สึกทำท่าจะไม่สบายเนี่ยเราก็ทานเฮโมฮิมเราไม่เคยมียาติดตัวอีกเลยนะตั้งแต่หลังจากนั้นเป็นต้นมาสี่ปีมาแล้วนะคะหลังจากนี้เราพอเรามีผลลัพธ์ตรงนี้เนาะทำให้เราสามารถได้ไปแนะนำเพื่อนๆนะซึ่งเขามีอาการป่วยนะคะบางเพื่อนบางคนก็เป็นมะเร็งนะคะเป็นซีสต์เป็นอะไรอาการหลายอย่างเขาก็เชื่อเรานะคะเพราะเห็นผลลัพธ์จากเราใช่ไหมคะแล้วก็ดีใจมากที่แบบเราได้ส่งต่อสิ่งดีๆให้เพื่อนให้เขากลับมามีสุขภาพดีอย่างเรานะคะไม่ต้องเชื่อครูแนนซี่นะคะใครอยากรู้ว่าเฮโมฮิมดีอย่างไรต้องลองไปทานดูนะคะทานด้วยตัวเองแล้วท่านจะได้รู้ด้วยตัวเองนะคะอย่าปล่อย